มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้วนะครับจะเป็นปี 1999 แล้วนะฮะแต่ช่วงนี้ครับเป็นช่วงสุดท้ายของรายการของเราวันนี้แล้วนะฮะเป็นเรื่องที่ผมกล่าวไว้ล่วงหน้าว่าคุณติ๊กกลิ่นสีเนี่ยนะครับโอ้โหมนุษย์พันหน้ามากเลย
ครับ ละครนะช่วงละคร
ถามจริงเล่นเป็นอะไรก็ได้
แม่ก็สนุกอะชอบ
ชอบใช่ไหมอ่ะไปดูคุณติ๊กนะครับคุณติ๊กเนี่ย เป็นอะไรบ้างในปีที่ผ่านมาไปดูมีเยอะแยะเลยฮะไปดูกันครับ
แสบคูณสองเสนอละครแสบ
สวัสดีครับ เราก็ต้องไหว้ปู่เลยไหว้ปู่
ปู่ตายอ่ะ
ขอให้อย่าให้โรคเก่ากำเริบเลยเพียง
โรค เดี๋ยว ปิ่นค่ะ
มีอะไร มีอะไรให้ผมรับใช้บ้างครับ
ทราบว่าที่นี่เปิดร้านใหม่เหรอคะ
อีก7 วันข้าจะบุกวัง คอยรับมือข้าด้วย เฮ้ยกลับไว้ตึง
พระราชาเสด็จแล้ว
ใครวะ
เดี๋ยว นี่ไม่ใช่ลีโอนาร์โดหรอก อันนี้หมอทำขวัญ ลีโอนาร์โด ท่านรู้ไหมประชาชนเดือดร้อน
แต่ยังไหนท่านบอกว่าจะบอกลีโอนาร์โดไง
พอเลยยศ
อย่าทำข้าแล้ว
แกอย่าอยู่เลยแกอยู่เลยตายแล้ว
อย่า เอาไว้กูเก่งกูละ เฮ้ย เฮ้ยปืนอะไรเนี่ย
มันรัวเยอะไปหน่อย
เจ้ารู้ไหม ที่เจ้ายิงเขาเนี่ยคือพ่อของเจ้า
พ่อ พ่อ ลูกพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยฝรั่งเศส มาคุยทำไม
สอก
เอาละอ่ะ
ลูกพ่อลูกก่อนที่พ่อจะตายลูก กราบตีนพ่อลูก ไม่อย่างนั้นเจ้าเองจะต้องตกนรกหมกไหม กราบตีนพ่อลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นั่นเพื่อนเจ้าใช่ไหม ใช่เรียกมากราบตีนเลย พ่อ แม่กูรำคาญคุยเหลือเกินนะ เดี๋ยวไอ้ไขว่นี่เรียกก็โผล่มาหรอก ลูกเอ้ยจำไว้ดีลูก เอ็งยังมีพี่ชายฝาแฝดอีกคนหนึ่ง ซึ่งพลัดพรากกันกลางสมรภูมิรบ ไอ้ขวัญเอ้ย จำไว้ลูกเอ้ยเอ็งยังมีพี่ชายฝาแฝดอยู่คนหนึ่ง ซึ่งมีปานอยู่ตรงหน้า เขาคือพี่ชายของเอ็งจำไว้ลูก
พี่ครับ ตังมาทอน
อะไร
ตังทอนครับ
ตังฮะ ลีโอนาร์โด ผมจะมารอรับท่านฮิตเลอร์ผมจะหักหลัง ท่านไม่เหนื่อยนั่งร้านอาหารดื่มเบียร์แก้กระหายก่อนครับท่านฮิตเลอร์ โอ้โห
รถดีจริง พี่ยอมรับ
มันแรงขนาดนี้เลยครับท่าน
พี่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนอย่างนี้เลยนะ มา
ครับ
โอ้แรงจริง
ครับ
พี่ไหวเดี๋ยว ขอไปแป๊บเดียว
ครับครับ
เดี๋ยวเฮ้ย ตายแล้วไอ้หนวดนี่มันเยี่ยวรถอ่ะ
ฮิตเลอร์กำลังเผลออยู่ ฮิตเลอร์ต้องเสร็จเรา
ถัง
ท่านฮิตเลอร์ คงจะถอนสักหน่อยนะเพื่อเป็นการแก้กระหาย
เจ้าคนดีมาก ต่อไปข้าจะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเจ้า
จริงเหรอครับท่าน
เจ้าจะต้องเป็นนายคนเจ้าคน <laughs> เอ๊แต่ตำแหน่งเจ้านี่นะ เจ้าจะต้องได้อย่างแน่นอน ฟองมันเยอะเลย
แหมก็เบียร์
ว่า
เบียร์อย่างดี
ใส่ยาพิษ
ใครจะกล้าใส่ยาพิษในเมื่อคู่รักขานั่งอยู่นี่
ใช่เจ้าดีมากแหม
เชิญครับ นี่ดูเราส่องกระจกก็สวยหรือเปล่าดูสิ นะ แหม น้ำ
ทำไมแก้วมันเปลี่ยนไปล่ะกระจกหลอกตา
เขาเรียกกระจกใส่สี
อ๋อเหรอ
อ๋อ กินไหมคะ
ไม่กิน
ไม่กิน คุณอย่ามาดูถูกนั่นเป็นไง มาดูถูกฉัน ยัง มืออยู่นี่ รู้ไม่จริงแล้วอย่ามาพูด คือแล้ว คือแล้ว เป็นไง อยากถามกระจกวิเศษไหม อยากถามไหมกระจกวิเศษเอ๋ย เฮ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
กระจกวิเศษเหรอ
คู่แฝดพี่กิ๊กเหรอ
เดี๋ยว นี่มันกระจกวิเศษแน่เหรอ
กระจกวิเศษ
นี่มันกระจกนรกทั้งนั้น
กระจกวิเศษเอ๋ย
เอ๋ย
บอกสิว่าใครงามเลิศในปัตตภีฮะ
อ๋อก็สโนไวท์สิเธอใช้แป้งน้ำควินนา
อ้าว ไม่เห็นบอกว่าเธอเลยเธอสโนไวท์เปล่า
สโนไวท์
สโนไวท์ผู้เลอเลิศ บัดนี้เธอได้ถูก
แม่ตอนนี่ช่วงร้องไห้นี่เหมือนบางจะเหมือนบางบินน่ะ
หุบปาก เราถูกราชินีใจร้ายขับไล่เรามาเพราะเรามีความงามแต่ลาในปัจจุบัน ซึ่งสิ่งนี้เราไม่ต้องการ
โอ้โหเรื่องของเธอช่างเศร้ามาก ฉันได้ฟังแล้วเข้าใจหมดเลย
พวก18มงกุฎสิ
ประตูน้ำเวียนใหญ่
ตีมันเลยไหมตีมันเลยไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวคุยกัน
อันนี้ไม่ใช่น่าสงสาร
แกเป็นใครอ่ะ
ใช่แกเป็นใคร
แกเป็นใคร
อย่าเข้ามานะ
เอามาใส่ทำไมเล่า
ยายไม่มีอะไรจะให้เอ้าแอปเปิลไปทาลูกเอ้ย
มันจะดีเหรอคะ
เป็นมารยาทของหญิงจริงๆเอ้ย
พี่อยู่กันไหมคะพี่คนแค้ไม่กินเหรอ
ไม่เอา
คือเกรงใจอ่ะคือ
กินไหมคะ
นี่เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะ
ท่านเขาอยู่ในนี้เหรอ
นอนอยู่เลย
ป่านนี้มันคงตายไปแล้วแหละ
เดี๋ยวอย่าดังอย่าดังไปแอบดูมันหลับจริงหรือเปล่า เฮ้ยตื่นเฮ้ย หลับ
ทำการแสดงกันแล้วใช่ไหม
ทำการแสดงไปตั้งครึ่งเรื่องแล้ว ทำมาหากินไม่เคยทันพวกทันฝูงเลย
ไม่มีใครเคยปลุกเลย โทษเราได้ยังไงอ่ะ
เนี่ย เขาระเบิดตึงบึ้มคนเล่นไฟสว่างเลยหลับ แม่ตื่นมาเล่นได้เลย
เอาผิด ใส่งี้ เนี่ย เอา ไม่ต้องคิดมากแล้วมีอันเดียว
มีอะไรอยู่ในปากหรือเปล่า เคยกินขี้กินอะไรหรือเปล่า
ตอนเป็น Dracula เนี่ยเอ้าคุณ อะไรเนี่ยตอนเป็น Dracula เนี่ยยังไง
ก็มันนาน
เปิดโลงมาหลับ <laughs> แล้วหลับคุณท่าคุณน่าเกลียดมากเลยแบบ
ไม่ มันรอก็มาอัดที่นี่ไง
เหรอ
แล้วก็ไม่ลุกเขาก็หายไปชั่วโมง
แล้วไง ปิดโลงไว้
ก็ปิดโรงไว้ก็อย่าเปิดนะเดี๋ยวเขาไม่
เดี๋ยวคนรู้
เดี๋ยวเขาลุกปิดไว้เฮ้ยทำไมนานวะเดี๋ยวสักพัก
หลับจริงๆเลยโอเคนะครับก็เป็นเรื่องราวสนุกสนานนะครับทั้งหมดนะครับในรอบปีที่ผ่านมากับรายการของเรานะครับแสบคูณสอง
ครับครับ
ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับวันนี้ครับรายการของเราพบอยู่กับท่านเป็นรายการสุดท้ายนะครับก็มี ประสงค์สิ่งใดนะครับก็สำหรับช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับประสบ ความสำเร็จนะครับคิดอะไรก็ให้ได้อย่างนั้น
เรื่องเก่าๆที่มีอยู่ในใจข้างคาใจอยู่
ครับ
ทิ้งไว้ปีเก่า ปีใหม่เอาใหม่เริ่มต้นใหม่ใครที่คิดจะโดดตึกฆ่าตัวตายปีเก่า ปีใหม่แล้วเปลี่ยนที่เอานี่ที่นี้ไม่เอาอีกที่หนึ่ง
เลิกคิดสิให้เขาเลิกคิดสิ
เลิกคิดซะ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ5 4 3 2 1 0
สวัสดีปีใหม่ สวัสดี สวัสดีจริงๆ